ซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับ ก็ ขอบคุณ FC เกาหลีด้วย ส่งฟรีกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ซื้อรถให้ลูกสาวใช้นะครับ อยู่กาฬสินธุ์ลูกสาวดูรถแล้วถูกอกถูกใจ ดูด้วยกันกับแม่ลูกก็อยู่คนละที่กันดูแล้วชอบใจก็ จัดไปส่งให้ฟรีกาฬสินธุ์นะครับ ก็ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT ยางแม็กสวยนะครับ ยางสวย ทุกอย่างสวยหมด โอ้โห สุดในรุ่นเบอร์หนึ่งประเทศไทย โอ้โห นะครับ ล็อกดงล็อกเด็กมีนะครับ นี่ดู นะครับ ยางสำรองมีครบหมดนะครับ ยางสำรองมีครบให้หมด ตัวนี้เป็นตัวล็อกเด็กนะ เป็นตัวล็อกเด็กนะครับ สภาพสมบูรณ์ นะครับ ของทุกอย่างให้ไปครบหมดนะครับ ทุกของทุกอย่างให้ไปครบหมดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ลูกค้าชอบสีนี้นะครับ นี่ดู ห้องเครื่องนะครับ สะอาดสะอ้านหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับ เราก็แนะนำนะครับ ภาษีต่อมาแล้วนะ66นะภาษีต่อมาแล้วนะครับ ภาษีต่อไม่ขาดนะครับแล้วก็รถออกจากทุกคันไปก็ไม่ขาด คันนี้เดี๋ยวทำการโอนเล่มให้ก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลทุกคันในร้านนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ถ้าใครอยากได้รถดูรถยนต์ภาพเพิ่มเติมในไลฟ์สดนะครับไปดูได้ที่ไลฟ์สด Facebook TigerUsedCars นะครับมี100 กว่าคันก็ทักได้เลยผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาท เดี๋ยวจะไปแล้วกาฬสินธุ์กี่ชั่วโมงพี่กาฬสินธุ์ ฮะถึงพรุ่งนี้โอ้โห10 กว่าชั่วโมงกาฬสินธุ์จัดไป นะ นี่ครับ ข้าวของเครื่องมืออันนี้นะวิทยุนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าใช้ได้ไหม โอเคนะ วิทยุใช้ได้นะครับวิทยุใช้ได้จบก่อนกล้องถอยนี่คือพื้นฐานเลยแอร์เย็นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับจะขึ้นสไลด์แล้วส่งฟรี กาฬสินธุ์โอ้โห มาเถอะครับ ส่งฟรีทั่วไทยจริงๆ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับพี่เสือได้นะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อพี่เสือได้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลทุกคันในร้านนะครับรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับใครอยากได้แบบนี้ส่งฟรีกาฬสินธุ์ ส่งฟรีกาฬสินธุ์ไป ไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องเล็กแค่กาฬสินธุ์นะครับก็ลูกค้าก็ทำจองมาก็ซื้อสดนะครับก็ผ่านไลฟ์สดเลยแหละวิดีโอ FaceTime กับผมโอ้ลูกค้าบอกชอบลูกสาวชอบมันก็โอนตังค์มาให้ครบก็วันสองวันก็โอนได้แล้วนะครับแล้วก็โอนเล่มให้จบ นะครับ ถ้าใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับเรามีให้ฟรีส่งฟรีกาฬสินธุ์นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1ปี 10,000 โลทุกคันในร้านนะครับรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคือถ้าใครอยากได้รถยนต์ภาพเพิ่มเติมในร้านผมนะครับไปดูได้ที่ Facebook Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันอีกทีที่ FC กาฬสินธุ์